เศษ251ส่วน2565หวนคืนอีกคราสู่ห้วงเวลาแสนงาม เล่ม10จบแรงเอบวกหลังการช่วงชิงอำนาจจบลงรุ่ยอ๋องได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แต่กลับเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นโรคร้ายหวนคืนกลับมาทำให้เฉียวเจา ตกอยู่ภายใต้อันตรายอีกครั้งก่อนที่จะนำพาไปสู่บทสรุปที่สุขสม ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่อ่านสนุกทั้งเรื่องราวที่มีความคาดไม่ถึงและบทสรุปในช่วงท้ายๆของเรื่อง ตลอดจนเรื่องราวชวนตลกขบขันของคนรับใช้ของพระเอก นางเอกที่มักโผล่มาชวนให้อมยิ้มเสมอ แต่โดยรวมช่วงท้ายกับตัดไปนิดๆเหมือนข้ามไปบทสรุปเลยตัวละครรองหลายตัวกล่าวถึงแค่บทสรุปเช่นสาวใช้แค่บอกแต่งงานกับคนของพระเอกเท่านั้น ทั้งที่ในเรื่องนี้ถือเป็นคู่รองก็ว่าได้แต่ไปเน้นกับตัวอื่นๆแทนเช่นพี่ชายนางเอกหรือองค์หญิงเพื่อนพระเอกที่บทจะน้อยกว่าเสียอีกเพราะคนรับใช้ทั้งสองคนนี้อยู่กับนางเอกตลอดแต่โดยรวมก็ถือว่า เป็นอีกเรื่องที่อ่านสนุกชวนลุ้นตลอดทั้งเรื่องสมสไตล์ของสำนักพิมพ์การแปลทำให้อ่านได้รื่นไหลสำนวนดีและไม่พบคำผิดให้ชวนหงุดหงิดใจเลย หรืออาจสังเกตไม่พบจึงเป็นอีกเรื่องที่น่าอ่าน สำหรับความยาวอาจจะยาวไปหน่อยถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆ และมีราคาแพง แต่ในเรื่องกลับมีรายละเอียดและเรื่องราวน่ารักตลกชวนอมยิ้มจึงไม่น่าเบื่อครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป รุ่ยอ๋อง องค์ชายห้า ได้ประสบภัยขนาดไปสะเดาะเคราะห์แทนฮ่องเต้ แต่คนที่วางแผนอยู่เบื้องหลังคือหลันซงเฉวียน พอเฉินกวง องครักษ์นางเอกสืบทราบได้จับคนรับใช้ที่จะไปจ่ายค่าจ้างกลุ่มโจรที่ลอบสังหาร จึงขัดขวาง ทำให้กลุ่มโจรที่ไม่ได้เงินไม่พอใจส่งคนมายอมมอบตัวและบอกถึงผู้บงการคือหลันซงเฉวียน ประกอบกับมีบุตรสาวขุนนางที่บิดาเคยโดนหลันซงเฉวียนใส่ร้ายจนตายและตนถูกจับไปขายหอนางโลมเข้ามาร้องเรียนอีกคน ทำให้หลันซงเฉวียนโดนดำเนินคดีแต่ก็ใช้อำนาจเอาตัวรอดมาได้ฉือชั่น เพื่อนพระเอกที่เป็นขุนนางได้ร้องเรียนเรื่องให้ฮ่องเต้ทราบในขณะที่ขุนนางมากมายคิดส่งเรื่องความชั่วร้ายของตระกูลหลันร้องเรียนเพิ่ม แต่เฉียวโม่พี่นางเอกกับเสนอให้ขอพระราชทานอภัยโทษให้หลานซงเฉวียนแทน เมื่อเหล่าขุนนางขอให้อภัยโทษให้หลานซงเฉวียนยิ่งทำให้ฮ่องเต้ไม่พอใจที่เหมือนตระกูลหลานจะใหญ่คับฟ้า สั่งประหารหลันทรงเฉวียนและปลดตระกูลหลันให้เป็นสามัญชนและเนรเทศไป ทำให้เฉียวเจานางเอกที่คืนชีพมาในร่างของหลี่เจาและเฉียวโม่สามารถแก้แค้นได้สำเร็จโดยมีเส้าหมิงยวน พระเอกแม่ทัพและเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งโหวคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังองค์หญิงใหญ่มารดาฉือชั่นท้องกับชายบำเรอทำให้คลอดยากจนเฉียวเจาต้องมาช่วยผ่าคลอดให้ได้คลอดบุตรสาวออกมา แต่อยู่ได้เพียงครึ่งเดือนก่อนจากไปเพราะแผลติดเชื้อในช่วงเวลานี้ทำให้ฉือชั่นและองค์หญิงใหญ่ได้เปิดใจและปรับความเข้าใจกัน ต่อมาฮ่องเต้ป่วยจึงคิดย้ายที่ประทับทำให้ขุนนางมากมายติดตามไป แต่ในระหว่างนั่งกรรมฐานฮ่องเต้กลับหมดสติไป ราชครูที่เป็นคนของเส้าหมิงยวนจึงเสนอให้เว่ยอูเสียขันทีคนสนิทฮ่องเต้รีบแจ้งเส้าหมิงยวนและตามเฉียวเจามาแอบรักษาเฉียวเจาสามารถช่วยให้ฮ่องเต้ฟื้นขึ้นมาในอีก3 วันเพียงชั่วครู่ก่อนจะเสียชีวิตเพื่อสั่งเสียครั้งสุดท้ายได้แต่มู่อ๋ององค์ชายหกที่ได้ราชโองการปลอมแต่งตั้งเป็นรัชทายาทจากหลันซานอดีตเสนาบดีที่โดนปลด จึงอยากให้ฮ่องเต้ตายเมื่อทราบข่าวปลอมว่าฮ่องเต้ตายแล้วจากเจียงหยวนเฉาหัวหน้าองครักษ์จินหลินจึงตัดสินนำองครักษ์ของตนบุกเข้าไปหาฮ่องเต้และประกาศตนเป็นรัชทายาทแต่กลับโดนเว่ยอูเสียและรุ่ยอ๋องขวางไว้ โดยเจียงหยวนเฉาได้นำองครักษ์จินหลินเข้าร่วมกับมู่อ๋องจนเกิดการต่อสู้ขึ้นทำให้เฉียวเจาต้องกระตุ้นให้ฮ่องเต้ฟื้นก่อนเวลาเมื่อฮ่องเต้ปรากฏตัวจึงสั่งปลดมู่อ๋องในฐานะกบฏ แต่เจียงหยวนเฉากลับสั่งให้คนลอบยิงธนูสังหารฮ่องเต้จนเสียชีวิตทั้งยังป้ายสีว่าเป็นฝีมือมู่อ๋องทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นแล้วฉวยจังหวะสังหารมู่อ๋องเสียก่อนที่จะมีทัพกบฏของสู้อ๋องเข้ามาล้อมทุกคนไว้ แล้วเจียงหยวนเฉาจึงเปิดเผยตัวว่าเป็นบุตรของสู้อ๋องที่รอดชีวิตเขาได้สั่งการให้คนของตนจัดการกับทุกคนที่นี่ให้หมดแต่เส้าหมิงยวนที่รู้ว่าฮ่องเต้ป่วย กลัวจะมีปัญหาจึงได้เรียกทหารของตนให้รีบเดินทางมาตั้งแต่ทราบข่าวจึงทำให้ทหารมาทันจนสามารถจัดการกับคนของเจียงหยวนเฉาได้เจียงหยวนเฉาจึงเชือดคอตายก่อนกระโดดหน้าผา คนรับใช้คนสนิทของเจียงหยวนเฉาได้บอกว่าเจียงหยวนเฉาไม่ทราบเรื่องที่คนของซู่อ๋องจับตัวเฉียวเจาพอเจียงหยวนเฉาทราบจึงรีบไปช่วยเธอทันทีก่อนที่คนรับใช้จะกระโดดลงหน้าผาตามเจียงหยวนเฉาไป รุ่ยอ๋องได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่แต่โรคร้ายที่มีอะไรกับหญิงสาวก่อนครบ1 ปีแสดงผลออกมาทำให้บุตรทุกคนตายหมดอีกครั้ง ยกเว้นองค์หญิงใหญ่ที่เกิดกับหลีเจียวพี่สาวต่างมารดาหลีเจาที่ไม่เป็นอะไรแถมยังกำเริบทำให้ไม่สามารถมีอะไรกับผู้หญิงได้ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นชอบบุรุษแทนจึงหมายปองเส้าหมิงยวน พอไทเฮาทราบเรื่องจึงเรียกให้เฉียวเจาเข้ามารักษาและคิดฆ่าปิดปากเธอแต่เฉียวเจาเดาได้จึงให้เฉินกวงหลอกนักฆ่าไปอีกทางก่อนจะจัดการไป พอเส้าหมิงยวนทราบจึงฉวยจังหวะที่จัดงานพิธีบนหอยิงลูกธนูสังหารไทเฮาไปต่อหน้ารุ่ยอ๋องที่เป็นฮ่องเต้ทำให้รุ่ยอ๋องตกใจกลัวจนป่วยหนักรอความตายก่อนตายรุ่ยอ๋องได้ถามถึงความภักดีของเส้าหมิงยวนทราบว่า เขาจงรักภักดีและจะปกป้องแผ่นดินเช่นเดิมจึงแต่งตั้งเขาเป็นอ๋องต่างแซ่ให้ไปประจำชายแดนทางเหนือห้ามกลับมาอีกยกเว้นมีราชโองการแล้วตั้งเด็กอายุต่ำกว่า3 ปีในราชวงศ์คนหนึ่งเป็นฮ่องเต้แทน ให้ฮองเฮาเป็นคนดูแลทั้งยังประทานความตายให้หลีเจียวเพราะคิดว่าเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เขาและบุตรต้องตายทำให้หลีเจียวตายอย่างไม่ยินยอมส่วนองค์หญิงใหญ่ก็มอบให้พระชายาคนอื่นดูแลแทน หลายปีผ่านไปเฉียวเจาที่อาศัยอยู่ที่แดนเหนือในฐานะชายาอ๋องอย่างมีความสุข ตระกูลหลีก็ได้ย้ายตามมาด้วยต่อมาเธอจึงคลอดลูกชายออกมาคนแรกก่อนที่จะตามด้วยบุตรฝาแฝดชายหญิงคู่หนึ่งตอนพิเศษ ฉือชั่นที่รู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตในเมืองหลวงจึงพาน้องสาวย้ายไปอยู่ทางเหนือกับเส้าหมิงยวนหยางโฮ่วเฉิงเพื่อนพระเอกที่ไปเป็นรองหัวหน้าหน่วยทหารทางใต้ต่อสู้กับโจรสลัดสุดท้ายก็แต่งงานกับเซี่ยเซิงเซียน เพื่อนางเอกที่เป็นหัวหน้าหน่วยตนเองเฉียวโม่ได้แต่งงานกับสวีจิงหงจากตระกูลสวีที่สนับสนุนเขาพอถึงวันครบรอบวันแต่งงานเฉียวโม่ได้หาพินตูโยมามอบให้ภรรยาด้วยความรัก องค์หญิงเจินเจินที่ออกไปเที่ยวทั่วล่าก็แต่งงานกับหลงอิงองครักษ์ก่อนตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยวแดนเหนือที่ไม่เคยมาฮูหยินเฒ่าตระกูลหลีในวัย70ฉลองวันเกิดอย่างมีความสุขท่ามกลางลูกหลาน ปล 0.1 แค่มีกล่าวว่า สุดท้ายเฉินกวงได้แต่งงานกับปิงเลวี่ สาวใช้นางเอกสอง ในลูกประคำที่อู่เหมยซือไท่ อดีตองค์หญิง มีลายแทงสมบัติของซู่อ๋องซ่อนไว้ เส้าหมิงยวนหาจนพบได้ขุดขึ้นมอบให้เฉียวเจาเก็บไว้เป็นสินเจ้าสาวให้บุตรสาวตนจบ